โอ้สิบบิตครับ
เรียกแจ็คกี้ไม่ถนัดถ้าเรียกที่รักจะว่าไหมคะ
อืม <laughs>
ไม่อยากต่อคิวต้องทำไงคะเรียกที่รักเลยได้เปล่า
ไม่รู้นะ
ถึงผมจะเป็นผอชอทั้งแท่งแต่ก็ต้องต่อคิวดิฉันก่อนนะยะหล่อน
<laughs> ต่อคิวด้วยเหรอ มีต่อคิวด้วยไง ฮะ เดี๋ยวนะ ถึงผมจะเป็นชายทางแท่งแต่ ฮะ
ไม่อยากต่อนับไม่อยากเป็นแฟนคลับแต่อยากเป็นแฟนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เคลียร์คนในแชทเอาครับ เคลียร์คนในแชทเอา เนี่ย คุยเอาเนี่ยคุณผู้ชมผมเอาเนี่ยทั้งหมดเลย ไปเคลียร์เขาเอา
ตอนนี้ถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วคะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห พอแล้ว
ไม่อยากเคลียร์กับคนในแชทแต่เคลียร์กับแจ็คกี้ที่ห้องแทนได้ไหมคะ
ไปทำรีลอดเลยแจ็ค
เอออันอันนี้ไม่น่าไม่น่าได้นะนับอันนี้ไม่น่าได้นะนับเดินแรงเกินนับ
หล่อนมาเคลียร์กับชั้นก่อนมา
ถ้าคิวยาวเดี๋ยวจ้างแก๊ปไปต่อคิวแทนนะนาบ
ไม่มีกาแฟอะ
ไม่ได้ไปนอนไปรอรีลอดกันพี่
ใครแซงขอญาตตีปากนะนาบ
<laughs> ขอบคุณครับหนึ่งพันบิตครับพี่อลิสขอบคุณแล้วมีพี่สลิปนะครับขอบคุณบิตทุกคนเลยนะครับ
ไม่เคลียร์นับหลบหลังแจ็คกี้ก่อน
ถ้าคิวยาวเดี๋ยวจ้างแก๊ปไปต่อคิวแทน
อยากเป็นคิวพิเศษของแจ็คกี้ทำไงนับ
<laughs> เอา ล้อเล่น
อย่าแซงคิวกันนะนับคิวหน้ากำแพง
ยังไม่ได้เลยอะ
อ่ะ
เมืองจีนแดดมันร้อนนับ
ได้แล้วครับผม
ขอบคุณห้าสิบบิตครับอย่าแซงนะ <laughs> ขอบคุณสิบบิตครับ
ตอนจบจะเป็นยังไงนับสตอรี่นี้ ตอนจบแจ็คเป็นของฉันไงหล่อน
ขอร้องล่ะ
เติมได้เหรอ
อันที่
ใครต่อคิวเดี๋ยวเจอกล้ามผมรัดคอนะนาบ
มี มีปั๊มบ้างเนี่ย
มีมั้ง
เปิดตัวผมสักทีเธอห่วงไม่ไหวแล้วนาบ
ไม่ใช่แบดบอยแบบนั้น
ฮะ แปลกๆ